ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อืมครับคุณเพชร
พี่เพชรพี่ป๋อมแล้วก็ท่านผู้ชมทางบ้านด้วย
ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับกลับมาพบกันเช่นเคยนะครับในช่วงหมอความชาวบ้าน
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
วันนี้มีเรื่องอะไรคะพี่ต้อย
ปัญหามีทุกอย่างเลยทีเดียวนะครับที่ท่านผู้ชมหลายท่านส่งเข้ามานะครับวันนี้เป็นเรื่องของการเล่นแชร์นะครับแชร์นี้จะเป็นอย่างไรเคยเล่นไหมน้องเจเคยเล่นแชร์ไหม
ค่ะ ค่ะ เล่นแชร์ ค่ะ อืมเล่นไม่เป็น
แชร์ก็เหมือนไม่ใช่เล่นมันไม่ใช่หวยนะฮะแชร์ก็เหมือนว่าเอาเงินไปให้ยืมใช้ประมาณนี้
<laughs> แชร์ เหมือนใน
เออ
Facebook หรือเปล่า
มีคนที่ว่าเอ่อ ตั้งตัวเป็นเป็นหัวหน้า
<laughs> ค่ะ ค่ะ
อ่าแล้วก็มีลูกทีมถึงเดือนหรือครึ่งเดือนแล้วก็เก็บเงินอย่างนั้นแล้วก็ใครได้ดอกเบี้ยก็คนไหนได้มากก็เอาไปได้ไปได้ไปเหมือนยืมเงินกันใช้ประมาณนี้
ค่ะ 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 เคยได้ยินมาเหมือนกันแต่ยังไม่เคยลองเล่นเลย
อืม อืมเนี่ยเขาเรียกว่าแชร์นะครับนะไม่ใช่แชร์ชม้อย
<laughs> อ่า
ชม้อยโอ้โหดังตัวนั้น
ค่ะ
วันนี้นะเขามีท่านผู้ชมถามว่าการที่การเล่นแชร์เนี่ยนะครับแล้วก็
ค่ะ
ถูกคนที่คนที่เป็นหัวหน้าเนี่ยเรียกเท้าเท้าแชร์
ค่ะ ท้าวแชร์
เท้าแชร์เนี่ยโกง
ค่ะ
นะโกงแล้วเนี่ยจะสามารถฟ้องร้องได้หรือไม่นะครับอืมอันนี้
ค่ะ ตรงนี้เล่นแชร์นี่เขามีหลักฐานอะไรกันหรือเปล่าอะคะ
นะครับ ก็มีนะครับก็จะมีบอกว่าเออนายนู้นเล่นน้องเจเล่นสองมือเออผมเล่นสองมือ
ค่ะ สองมือนี่หมายความว่า
รวมแล้วสองมือก็พูดมือละพันก็
อ๋อสองพัน
เออสองมือเออสองพันต้องสิ้นเดือนต้องมาจ่ายสองพันคุณอยากได้คุณเขียนดอกเบี้ยมาดอกเบี้ยเข้ามาเท่าไหร่มาสู้ดอกกันประมาณเนี้ยนะ
อืมค่ะ
เออในรายเนี้ยเขาโดนอ่าบอกว่าเท้าเขาบอกว่าเท้าแชร์เนี่ยบอกว่า
ค่ะ
จะโกงและโกงจริงๆด้วยนะครับเราไปถามทนายว่า กรณีแบบนี้นะครับสามารถที่จะฟ้องร้องได้ไหมนะครับ
ค่ะ
ครับทนายครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีครับ
ที่พึ่งยามยากของเราอีกแล้วนะครับ
ค่ะ
นะเป็นเรื่องของกฎหมายต่างๆก็มาคุยกันทุกสัปดาห์เลยทีเดียวนะฮะไม่เหมือนกันเหมือนกันบ้างไม่เหมือนกันบ้างนะฮะ
ค่ะ
วันนี้เป็นเรื่องของ แชร์นะฮะการเล่นแชร์ก็
แชร์
เล่นแชร์
เหมือน ระดมเงินขึ้นมาแล้วก็
ค่ะ
ครับ
ใครสู้ดอกดอกเบี้ยได้เยอะก็
อือฮึ
เป็นผู้ได้เงินนั้นไปใช้ก่อนเหมือนยืมเงินกันใช้ครับ
ค่ะ ค่ะ
และทนายท่านท่านท่านรู้จักไหมการเล่นแชร์ไปไหน
รู้ครับแชร์ครับ
นะ อืมแต่กรณีนี้เขามีอยู่
ก็
มีอยู่เจ้าหนึ่งนะครับท่านผู้ชมเขียนมาบอกว่าขอปรึกษาหน่อยว่ากรณีแบบนี้เมื่อเกิด
อือฮึ
เท้าแชร์เนี่ยเล่นเล่นไปเนี่ยเออ
เล่นเล่นกันไปแล้ว
อืม
แชร์ใกล้จะหมดเนี่ย
ท้าวแชร์เอาเงินทั้งหมดหนีไปเลย
โกง หนี หนีอ่าหนีไปเลยเงี้ย
นี่เลย
นะแล้วอย่างคดีแบบนี้จะสามารถที่จะฟ้องร้องได้ไหมครับ
คดีเล่นเล่นแชร์เนี่ยนะ มันก็ จริงๆแล้วกฎหมายห้ามนะ
ครับ
กฎหมายห้ามเป็นมันมีจะมีพรบคุ้มครองอยู่พรบแชร์เนี่ย
ค่ะ
อืม
เขาห้ามในเท้าแชร์เนี่ยเรียกเท้าแชร์ภาษากฎหมายเขาเรียกนายวง
ค่ะ
นายวงเนี่ย
ค่ะ
นายวง
นายวงแชร์เนี่ยเขาห้ามตั้งเกินกว่าสามวง
อ๋อ สามวงหมายความว่าไงฮะ
ก็ สมมุติว่า
หนึ่งหนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่ง
คน
อ่า
วง
ใช่ไหมคะ
อ่าวงวงแชร์กรุ๊ปหนึ่งกรุ๊ปก็คือสามกรุ๊ป
อ่ะ
ค่ะ
อ่ะ
สิบสิบกลุ่มนี้สิบคน
อ่ากรุ๊ปนี้สิบคนกรุ๊ปนี้สิบคนก็ห้ามเกิน
ค่ะ สมมติ เล่นเล่นกับที่ทำงาน
อ๋อห้ามเกิน
อ่า
หนึ่ง
นะไปเล่นหนึ่งอ่า
ที่บ้านหนึ่ง
เออ
ที่ต่างจังหวัดอีกหนึ่งอย่างเงี้ย
อืม
เออ
คุณ
ห้ามเกินสามวง
ห้ามเกินสามวง
ต้องคุณเจรู้ดีนะเนี่ย
อ้าวหนู <laughs> ไม่
ไม่
<laughs> จะเล่น
รู้
ไม่ใช่
จะเล่นบ่อยหรือเปล่า
ไม่ใช่สามวงแบบ
ไม่ใช่วงไพ่นะ
พองไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ วงแชร์นะ เอาห้ามเกินสามวงใช่ไหมครับ
ครับจริงๆกฎหมาย
ค่ะ
กำหนด
เขาห้ามเกินสามวงแล้วก็
กำหนดไหมฮะกำหนดผู้เล่นไหมต้อง
ผู้เล่นเนี่ยในสามวงเนี่ยห้ามเกินสามสิบคน
ต้องเท่าไหร่
ค่ะ
รวมกันต้องไม่เกินสามสิบ
อ๋อต้องไม่เกินสามสิบ
นะ ถ้าสรุปแยกก็คือวงหนึ่งไม่น่าจะเกินสิบอ่านะ
อืมแต่ยอดยอดเงินนะฮะยอดเงินยอดเงินเท่าไหร่
ยอดเงินก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ระบุไว้
ระบุไหมคะ
ไม่กำหนด
ไม่ได้ระบุ
ครับอืมคือนะฮะ
อืม
นะคราวนี้
และอย่างอย่างไรเนี่ยเนี่ยเนี่ยเขาถามมาเนี่ยเนี่ย
ครับ
แล้วเล่นไปเล่นมาเนี่ยเท้าเกิด
นี่เล่นเล่นกันนะไม่ได้เอาจริงนะ
หนี
ครับ
เล่นเล่นนะ
เล่นเล่น
แต่เล่นเล่นแต่เล่นเล่นก็โดน
เล่นเล่นเล่นแต่ว่าเอาจริงเอาเงินเนี่ยเอาจริง
เออแต่เงินแต่เงินเอา
คือ เมื่อเท้าหนีเนี่ย
อืม
คราวนี้เราก็ต้องมาดูหลักฐานว่า
ค่ะ
ใครเล่นบ้าง เวลาเล่นเล่นแชร์เนี่ยเขาจะมี
อืม
ค่ะ
โพยใช่ไหมเขาเรียกโพยแชร์ว่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกกี่คนอ่ากี่คนเนี่ยอ่า
ครับ ต้อยคุณเจน ท่านท่านพิทนาย
ครับ
เออ
เขาก็จะให้หลักฐานมาว่าโอเคใครถึงเวลาใครเปียแล้วเปียแล้วเปียแล้ว
อืมดอกเบี้ยเท่าไหร่
อ่าเท่าไหร่อ่า
อืม
อืม
ตรงนั้นเราก็จะมาดู อันนี้ก็จะสามารถไปฟ้องร้องได้ถ้าถูกโกง
อืมเป็นคดีอะไรฮะคดีอย่างนี้
ค่ะ
คดีแพ่งนะเป็นคดีแพ่ง
เหรออ๋อ
นะเป็นคดีแพ่งเพราะว่าเป็นการสมัครใจเข้านี่กันนะฮะคดีแพ่ง
มัน อืม
แล้วต้องรวมเอ่อทุกๆคนเลยไหมคะหรือว่าสมมติว่าคนใดคนหนึ่งไปฟ้องได้ไหมคะหรือว่าต้องรวมกันทั้งทั้งวง
ก็ดูว่าใครคนคนที่เป็นผู้เสียหาย
เป็นผู้เสียหาย
ค่ะ
ครับ
ไม่ใช่ว่า น้องเจเข้าใจไหม
สมมุติว่าถ้าเอาเงิน
ถ้าจะพี่อย่างพี่เปียไปแล้วเนี่ยพี่ไม่ได้เดือดร้อนแล้ว
ค่ะ ค่ะ
พี่ก็ไม่ฟ้องแล้วเพราะเงินได้ไปแล้ว
อืม
อ่าอย่างน้องเจ
อ๋อแต่ว่าคนที่เหลือสมมติ
คนที่เป็นผู้เสียหาย
อืม
เหลืออีกสองสามคน
คนที่ไม่ได้รับเงินใช่ครับเขาก็
อ่าที่ไม่ ที่ไม่ได้รับเงินเนี่ย
อ่า นะฮะเขาก็จะไปฟ้องได้
ค่ะ
อืม
แต่ในแชร์เนี่ย มันก็มีคดีอาญาด้วยนะฮะแชร์แม่ชม้อยดังๆเป็นคดี
ค่ะ
อืมอืมใช่ใช่
อาญาที่ถูกจับนั่น
ค่ะ
ม้อยหมดแล้วม้อยหมดแล้วไปค้นที่ไหนก็เจออีก
ครับ ก็คือตรงนั้นก็คือ คือมันเป็นเรื่องไม่จริงไง
ครับ
ค่ะ
นะเขาถึงโดนจับสมมติว่า ผมก็ยกตัวอย่างว่าผมตั้งแชร์ขึ้นมาผมก็มีคุณต้อยคุณเจคุณนี่นี่
ค่ะ ค่ะ
อืมอืม
แต่จริงๆแล้วไม่มีใครรู้เลยผมขึ้นมาคนเดียวผมก็ไปเอาตังค์เข้ามา
อืม
คุณเล่นกับผมไหมมีคนนี้ด้วยคนนี้ด้วยแต่พวกนี้ไม่มีตัวตนไปถามจริงๆเขา
อืมอืมพวก คือคือ
อืม
คือ
ไม่รู้
คืออย่างกฎหมายว่าสิบคน
ครับ ครับ
ของทนายเป็นสักห้าแล้ว
ผมอ่า
อ่าไปหลอกทางนู้นมาได้อีกอีกห้า
ครับ ครับ
แต่เวลาเปียเนี่ยทนายก็บอกคนนี้เปีย
ผมเปลี่ยนใช่บอกคนนี้เปลี่ยนคนนี้เปลี่ยนจริงๆแล้วเราได้อยู่คนเดียว
อ๋อ
อื
อืม
นะอันเนี้ยมันก็เป็นคดีฉ้อโกงได้เพราะมัน
ม
อ๋อนี่เป็นเป็น
การหลอกลวง
ค่ะ
นะ
คดีคดีไอ
คดีอย่างคดีแชร์แม่ชม้อยดังๆเนี่ย
อ่าอ่า
ก็อย่างเงี้ยมันก็จะเป็นอย่างนี้ได้
อ๋อเป็นคดี
อย่างคดี
ไม่ใช่คดีแพ่ง
ใช่มันเป็นคดีอาญาไปได้
อืมอาญาได้อืม
ครับแต่ถ้ามีบุคคลเล่นกันจริงอะไรจริงมันก็ไม่มีการหลอกลวงเพียง
ค่ะ
สิบมุดสิบรายนี่มีคนเล่น
แต่ว่า มีคนเล่นจริง
ตามจริงก็เป็น
ค่ะ
ถูกต้อง
แพ่ง
เป็นแพ่งไปครับ
ถ้าอุปโลกขึ้นมาสักห้าเรามีเก็บไว้ห้า
อ่า
อาญาและ
อาญา
ครับ
อืม
นะฮะมันก็ต้องดูเป็นรูปเรื่องไป นะแต่แต่กรณีเนี้ยที่ของของที่คดีเนี้ยคดีเนี้ย
ของรายนี้ อืม
ค่ะ
ก็ต้องไปดูว่าเขา เป็นยังไงรูปเรื่อง
ค่ะ
ครับ
นะก็ต้องไปดูแต่ ถ้าถ้าเป็นเล่นกันจริงๆเนี่ยมันน่าจะเป็นแพ่ง
อืม
แต่ว่า
ฟ้อง
สามารถไปฟ้องร้องได้โดยเอาหลักฐานก็คือผู้เล่นผู้ที่เล่นแชร์เนี่ยแล้วก็โพยแชร์ทั้งหมดมาดูว่าโอเค
ฟ้องได้ ส่วนใหญ่ที่ทนายทำเนี่ยเคยเคยเคยทำคดีแบบนี้ไหม
ผมเคยฟ้องคดีอยู่รายนึงเกี่ยวกับเรื่องแชร์เนี่ยเคยฟ้อง
ชนะไหมฮะ
ชนะฮะชนะอันนั้นก็ชนะ
นะ แล้วมันต้องมันมันต้องได้เงินยังไงเงินมันมันต้องได้ในในยังไง
ก็คือตามส่วนที่เรา ตามฟ้องที่เราฟ้องไปเราก็สรุปว่ายอดเงินสมมติว่าคุณเจเปียวเนี่ยเปียว
ค่ะ
มียอดหนึ่งแสนบาท
อ่าสมมติว่าอาบวยละอาบวยคนสุดท้ายละ
อืม
ค่ะ
อืม
ยอดเท่าไหร่สรุปมาที่คุณจะได้รับ
อืมดอกเบี้ย
อ่าอ่าเพราะเนี่ยทั้งหมดโอเคคุณก็เอาเอาเรื่องนี้ไปฟ้องศาล คราวนี้การจะสู้ของทางโน้นอ่ะ การจะได้ดอกเบี้ยหรือไม่ดอกเบี้ยเกินอัตรามันต้องฝ่ายทางโน้นสู้
อืม
ถ้าเขายื่นคำให้การสู้มาว่าเออเรื่องนี้มันเกินอัตราดอกเบี้ยมันเกินก็ต้องไปว่ากันอีกเรื่องนึงนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เออมันผิดกฎหมายหรือไม่อะไรก็ไปว่ากันแต่ถ้าฟ้องไปฝ่ายเดียวทางนู้นไม่ได้สู้ศาลให้แน่นอน
อ๋อ
อ๋อ
ครับ
โอเคค่ะ
โอ้ยนะก็
วันนี้ก็
โอ้
ไขข้อข้องใจพี่ต้อยแล้วเนอะ
ครับ ท่านผู้ชมทางบ้านนะไม่ ไม่แชร์
ต้อยเล่นแชร์เยอะ
ไม่ใช่ครับไม่เคยเล่นครับ
<laughs> อันนี้ไม่รู้
เขาเรียกยืมยืมตังค์กันใช้ขูดอกอย่างเดียวครับขูดอก
ไม่ เดี๋ยวเราเอาตั้งตรงนี้เลยดีกว่า
นะ
<laughs>
ผมอาศัยขูดอกกันครับอยู่ดอกข้างในมีครับ
นะ
ครับไม่ก็ขอบคุณท่านผู้ชมทางบ้านนะครับก็คงจะทราบดีนะครับอืมสามารถฟ้องร้องได้นะครับเป็นคดีแพ่งแต่มันสามารถโยงเกี่ยวโยงไปถึงคดีอาญาได้อย่างที่
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ทนายว่า
ค่ะ
นะถ้ามีการยกเมฆบุคคลนั้นขึ้นมานะ
อืม
ค่ะ
อืมฟ้องร้องได้นะ
ค่ะก็เวลาจะเล่นเขาเรียกว่าเรื่องเงินเงินทองทองไม่เข้าใครออกใคร
ไม่ยาก อืม ดูดู ดูดูดูหัวหน้าแก๊งให้ดี
ดูให้ดี
อืม
ดูให้ดี
ดูหัวท่าน
เออดูหัวให้ดีว่าหัวจะโกงหรือไม่โกงนะครับ
<laughs> ค่ะ
อ้าววันนี้ต้องขอขอบคุณทนายมากนะครับพี่ครับสวัสดี
ครับสวัสดี
ค่ะ
ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ